ครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องของนวัดกันดิดเดล EP ที่ 12 ใช่ไหมครับแม่ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับนะภูมิครับ
ใช่ครับใช่
<laughs>
EP 22
วันนี้เราจะมาพาแม่นะภูมิมาอัดคลิปด้วยนะครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับครับครับเดี๋ยวพี่สร้างล็อบบี้ก่อน
ได้ครับนะภูมิ ใช่ไหมครับแม่
โอเค
ใช่
พี่สร้างแล้วเอามาเลย
เข้ามาเลย
พี่อยู่นี่
อยู่ไหนอ่ะ
นี่กระโดดอยู่ ทางขวา
นี่ไง เข้ามาแล้ว
เริ่มกันเลย
เริ่มกันเลยแยกเก้า เกมนี้เป็นแนวออดหาของนะครับทุกคน
โอ้มาแล้ว
Oh my gosh พี่เดี๋ยวผมเดี๋ยว
โอ้
วะ พี่เดี๋ยวผมถือให้ พี่เปิดประตู ได้เดี๋ยวเข้านะภูมิ เข้ามาแล้ว
ระวังให้ดี
ตอดพี่มีของอยู่พี่มีตาลหรือว่ามีพูดอะไรขายได้ดีนะครับ
มีแก้วราคาอุ้ย1,500แก้ว1,500
ตาลพี่
ว้า แจกตู้ขวด
มีขวดละ 3,000พี่
เฮ้ย อันนี้มีขวดน้ำยา3,000
ใช่พี่ขวดน้ำยาสีแดง มีอีกพี่นี่
มีอีกอันหนึ่ง
พี่ผมเตะตา
โอเค
ลลอยฟ้า พี่ผมมาแล้ว
ที่เจอไม้กางเขน
กี่บาทอะครับพี่
ประมาณ2,200
เราจะต้นหาเงินได้เท่าไหร่อ่ะพี่
ต้องหาเงิน ให้ได้10,000
ฮะ เละมากเลยนะครับพี่
ก็ เยอะเลย
ผมเต้นหนังสี
เอ้ยตอนนี้เรากลับได้แล้วนะตังค์พอแล้ว
ตอนโทรเลยเหรอ ได้ อ่านหนังสือไปด้วยพี่อ่าน บทความดูพี่กลับถอย ไป พี่เดี๋ยวเราปิดประตูก่อน
Let's go Let's go แต่เขาว่าที่ขายของเจลไหน
อยู่ข้างใกล้
ไม่เอา
นั่นไง
มาแล้วมาแล้ว
โอเค Let's go
กลับบ้าน
ปิดประตูอ่ะเดี๋ยวมีคนมา
<laughs> ปิดไม่เป็นกลับบ้านดีกว่า
เอ้
โอเค เพนพยันไปกลับบ้าน
กลับบ้านเนี่ยกลับบ้าน กลับบ้านนี้ครับ
เขาบอกว่าเยี่ยมยอด เขาบอกว่ากดไลค์ เดี๋ยวผมขอไปสี่ก่อนนะ
นี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนนะ
นะพุ่มเดี๋ยวผมขอไปสี่ก่อนนะ
โอเค
มาเยอะนะผมครับ
ไปเลย let's go
ไปเลยยัด เอาอะไรพี่ไม่ได้ขายของเหรอ
ตายไปแล้ว
เอาแล้วเราไปไหนต่อ
คฤหาสน์
พยหัส
โอ้ เอารถไปด้วยนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะ
เอ้ที่เจอ จานของคฤหาสน์สุดหรู
ใช
ราคา $1,500 ค่อยๆวางแบบนุ่มนวลนะ
่
มันจะแตก เอ๊ะ
พี่มีโซฟาด้วย
กูไปเจอแจกันราคา 4,000
ไหนอ่ะว้าว อย่าให้มันแตกสิ ขวดน้ำราคาเท่าไหร่อ่ะพี่
700
กัด พี่
พอพี่ทำแตกนิดหน่อย
มันสามารถแตกด้วยนะถ้าแตก มันสามารถไม่มีราคาได้พี่
โอ้ พี่เจอแก้วไวน์
ตินนะพี่
ทองคำ
กี่บาทอะ พี่ครับ
1,500
โอเคครับ
1,500 บาท
พี่ตอนนี้ผมไม่เตะ พี่อยู่ไหนครับพี่
อยู่ตรงรถเข็น
โอเคพี่เรียบเข็นรถเข็นไปเลย พี่แก้ไว้ แก้ไว้พี่ แก้ไว้
ไปครับ
มันออดมาพี่ครับ
เราต้องยัดลงไปให้ลึกๆ
พี่ วไวน์อน
โอ้โห เอ๊ะแก้วไหว้ให้
แก้วไวน์อยู่นี่
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ไปหาของก่อน
เด็ดได้ แต่ไปแล้วพี่
เพชรเจอเพชร เจอเพชร
เทเพชรพี่ราคาเท่าไหร่ ครับพี่
2,000
เฮ้ย พี่ผมเตะไหม
อ้าวแล้วเพชรพี่หาย
พี่ผมเตะไหมกางเขน
เราต้องเอาไปเก็บ
ไหนเพชรพี่
เพชรมันหายไปไหนแล้ว ไม่เป็นไรเลยมันมีประตูหนึ่งที่เรายังไม่ได้เข้าไป
ใช่ ประตูไหนอะครับพี่
แต่ระวังเจ้าของบ้านดู
ประตูไหนอะ
โอ้ประตูนี้มันไปไม่ได้โอ้
มันถูดไม้กั้นอยู่ใช่ไหมครับพี่
ตอนนี้เพิ่งราคา4,000อยู่
โอเค
เห็นรถเข็นมาด้วย ห้องอะไรอีกกันเนี่ย เว้ย โอ้ เอ๊ะ ตอนนี้พี่โดนเจ้าของบ้านเล่นงานแล้ว โอ้ยเดี๋ยวพี่ได้
ผมค่อยๆย่นไป
ระวัง นะ
สำหรับวันนี้เราจะต้องไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ